สวัสดีพี่น้องมาทำกับข้าวกินกัน นี่วันนี้ได้ฤกษ์แล้วพี่น้อง ปลาช่อนนาตัวใหญ่ๆพี่น้องจะใช้ไปตามหามาเมื่อวานนี่นะ จากหัวตะเข้นี่ทำเรียบร้อยแล้วจะใช้เอาออกจากตู้ ช่องฟิตแล้วมา ละลายน้ำแข็งไว้แล้ว เดี๋ยวจะมาต้มยำพี่น้องเอาหัวกระพุงต้มยำ ตัวเก็บไปทำอย่างอื่นตาชัยอยู่คนเดียวกินไม่หมดอ่ะพี่น้องไง เนี่ย หัวพุงใหญ่ๆ เดี๋ยวจะใช้ชำแหละเอาหัวกระพุง ต้มยำแล้วตัวไว้ทำอย่างอื่น ต้มยำกินกันพี่น้องไปเดี๋ยวจะใช้ทำปลาก่อน นี่พี่น้องโอ้โหหัวใหญ่ๆ ตาชัยเอาหัวกระพุงนะพี่น้องครึ่งตัว อีกครึ่งตัวไว้ทำอย่างอื่นพี่น้อง ใส่เกลือเลยน้ำตาชัยกำลังตอนตาชัยทำปลาตาชัยต้มน้ำไปแล้วใส่เกลือไปเลยพี่น้อง นี่ส้มมะขาม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชีรากผักชีไปเรื่อยนะหอมแดงพี่น้องใส่ไปเลย ใส่ใบมะกรูดไว้ที่หลัง เนี่ยใบมะกรูดเอาไว้ใส่ที่หลังพี่น้อง ไป เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด เอ้ยให้ ข่าตะไคร้ หอมให้ดีก่อน โอ้ย หม้อเราใช้เดือดพล่านนะพี่น้องอ่ะ ใส่ปลาไปเลย มีเนื้ออยู่2 ชิ้น ก็ตัดมาครึ่งตัวแหละพี่น้องอีกครึ่งตัวไว้ทำอย่างอื่นนี่ ทีเด็ดเลยพุงปลาช่อน ไป เดี๋ยวเพิ่งไปทำอะไรมันพี่น้องปล่อยไป นี่จะใช้ปรุงรสเลยพี่น้อง ผงชูรส1 ช้อน รสดี แค่นี้แหละพี่น้องไป โอ้ยเดือดพล่านพี่น้องหอมเลย มาเดี๋ยวจะใช้ช้อนฟองออกก่อน ตาชัยยังไม่ได้คนยังไม่ได้ชิมอะไรเลยนะช้อนฟองออกก่อนพี่น้องโอ้โหพี่น้องไหม นี่ หัวพุง ไข่มีจริงนิดเดียวพี่น้อง ลายส้มมะขามให้แตกเลยพี่น้องไง ช้อนฟองออก พี่น้องเลยขอบอก หัวพุง นี่พุง มาเดี๋ยวจะใช้ชิมหน่อยพี่น้อง ได้เลยได้เลย ได้เลยเติมปลาหน่อย ใช้ไม่ใส่น้ำตาลนะพี่น้อง หวานด้วยปลาปลาสดดี แต่ใช้ซื้อมาแล้วโอ้โห นี่พี่น้อง ใบมะกรูดผักชีไปเรื่อยแล้วก็มะเขือเทศใส่ไปเลย ต้มยำปลาช่อนหัวพุงปลาช่อนตะชัย ปรุงรสให้ได้ทีเลยพี่น้องเอ้ย ชิมอีกเที่ยว โอ้ยเปรี้ยวดีจังเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวต้องเปรี้ยวอีกหน่อย โอ้ยปลาสุกแล้วพี่น้องหอมมากพี่น้อง มานี่เลย ปิด ไฟ พริกเลยพี่น้อง พริกขี้หนูตำพริกขี้หนูสดนะตำบุบๆแตกๆแล้วก็พริกขี้หนูทอด ตำบุบๆแตกๆแล้วก็น้ำพริกเผาพี่น้องโอ้โห สามพริกเลยพี่น้อง นี่เลย สามพริกเลยวันนี้ฝุ่นตลบ บีบมะนาวไป คนถามว่าตาชัยไม่ใส่เห็ดไม่ใส่อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง ดื่มน้ำไปอีกหน่อย โอเค นี่พี่น้อง ตาชัยไส่ผักกระเฉด เดี๋ยวราดไปบนนี้เลยพี่น้อง แล้วไปกินข้าว แป๊ะซะ ต้มยำแป๊ะซะ ปลาช่อน ผักกระเฉด ไป เดี๋ยวตาชัยราดให้ดู นี่เลย ผักกระเฉดแล้วน้ำร้อนๆเนี่ยใส่ไปเลยพี่น้อง ไม่ต้องใส่เห็ด ไส่ผักกระเฉด ใส่สายบัวได้หมด เดี๋ยวตาชัยร้อนพี่น้อง ใช้ตักใส่ให้หมดก่อน เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ต้มยำหัวพุงปลาช่อน โอ้โห รสชาติจัดจ้านเลย ราดผักกระเฉด ต้มยำแป๊ะซะ หัวพุงปลาช่อนไส่ผักกระเฉดพี่น้อง น่ากินไหมล่ะพี่น้อง ใส่สายบัวก็อร่อยนะพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องแกงส้มแกงอะไร แป๊ะซะแกงส้มหรืออะไรใส่สายบัวไส่ผักกระเฉดงั้นน่ะ ต้มยำก็ใส่ได้พี่น้อง ไส่ผักกระเฉด ใส่สายบัวเนี่ย แต่ถ้าเป็นสายบัวต้องเอาไปต้มก่อนนะพี่น้อง ต้องไปต้มกับปลาให้เรียบร้อยก่อนค่อยมากิน แต่ผักกระเฉดไม่ต้องเลย เตรียมรองก้นหม้อไว้แบบนี้แล้วปรุงรสปลาให้น้ำแกงให้เรียบร้อยเลยมาใส่มันก็แกงส้มแป๊ะซะอ่ะพี่น้อง เนี่ยน่ากินไหม หัวพุงพี่น้อง กับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวด โอ้โห พี่น้องไง เด็ดเด็ดเด็ด 40 ดีกรีสักเป๊กสองเป๊กนะพี่น้องนะ เดี๋ยวไปกินข้าวพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดกันเยอะๆพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้อง วันนี้กินต้มยำแป๊ะซะหัวพุงปลาช่อน ผักกระเฉด รสชาติจัดจ้านเลยตาชัยขอบอกขอบคุณพี่น้องมาก ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยพี่น้องสวัสดีครับ